สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้กับวันที่หนึ่งนะครับเนาะ เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว กลางทงไฮ่ทงนาครับทงนาแท้ของแท้แน่นอนเลยเนาะครับเนาะนี่ เรื่องขอเรื่องทองหลายเลยครับเด้อแต่ละตัวเป็นงัวสาวเนาะครับเนาะสามสาวนี่ครับ สามสาวนี่เจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อสามสาวนี่เนาะครับเนาะเจ็ดหมื่นห้าพันครับผม หนึ่ง สองสามนี่ครับ สามสาวนี่นะครับเด้อ เจ็ดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ ในราคาที่เปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณา นี่นะครับสามสาวนี่นะครับเด้อ เนื้อหนังดีสุดโตแล้วครับเด้อ เนื้อหนังเป็นหลายหลายเป็นหลาย ความสูงตัวสูงกว่าหมู่นั่นก็สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดได้ครับเด้อ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดครับผม ตัวสูงกว่าหมู่นะครับเนาะนั่นนะครับตัวสูงกว่าหมู่ เรื่องคอเรื่องท้องหลายทุกตัวนะครับเด้อ แข้งขาเขาเข้าจิบเล็บจิบเท่างามทุกตัวครับผม งามทั้งสามนะครับเนาะอ๋อ ว่างามเหมือนแห้งย่างนี้บัด สิไปใส่ ว่าอยู่ห่มบ่ นี่นะครับสามสาวนี่ เรื่องคอเรื่องท้องนี่บ่ต้องห่วงครับผม เนื้อหนังต้นโตเพิ่นนี่บ่เป็นสองรองตัวใดเนาะครับเนาะ เนื้อหนังหลายแม่นี่ขุดเขาไว้เลยครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะขุดเขาไว้ให้แล้วครับผม เฮ้ยอยากแยกเป็นโตไปก็ได้นะครับเด้อ จังโทรมาหาฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ มักตัวใด มักยุคซีไว้ซีไลบ่ครับนี่ ซีไว้ซีไลก็ได้การแม่ก็แม่นี่เนาะครับเนาะย่างไปนี่ มักเงี้ยๆขุดเขาไว้กับแม่นี่ครับผม มักหนาๆย่นๆกันนั่นครับย่างน้ำก้นมูนั่นครับได้การครับผม มีอยู่สามสาวเนาะครับเนาะ นี่ครับสามสาวนี่นะครับเนาะ เอาไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลเลยครับเนี่ย บ่มีผิดหวังเนาะครับเนาะงัวสามสาวนี่ เวิบ นี่ครับสามสาวนี่นะครับเด้อ อ๋อ สาวใหญ่นี่เพิ่นว่าบังหมู่ซ้ำบัด แม่นี่บ่แม่นนะครับเด้อ นี่นะครับสามสาวนี่ ความสูงสูงที่สุดก็คืออยู่ในเกณฑ์ร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดเนาะครับเนาะ เป็นงัวสาวย้ำว่างัวสาวนะครับเนาะ งัวสาวสามสาว ในราคาเจ็ดหมื่นห้าพันครับผม เหมาแพ็กไปเนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม นี่งัวสามสาว ราคาบ่ถึงสามหมื่นเนาะครับเนาะ สามตัวบ่ถึงสามหมื่นจักตัว แถมส่งให้ฟรีอีกพร้อมต่างหากเนาะครับเนาะ ขึ้นมาใกล้ได้ก็มาเลยครับผม ฮั้วเฉาเย่าสิจัดส่งให้ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเย่าฟรีๆเนาะครับเนาะ โดยบ่คิด ค่ารถแม้แต่บาทเดียวครับผม ในด้านจัดส่งก็ฮั้วเฉาเย่าคือเก่าแหละครับรับภาระเนาะครับเนาะ เป็นภาระให้แฟนเพจแฟนครับ ไว้วางใจอบอุ่นใจได้เนาะครับเนาะ <coughs> นี่นะครับอีกสาวหนึ่ง สาวนี่คือกันนะครับนะ แม่สาวนี่เนาะครับเนาะ สาวนี่ก็ยุคสีไว้สีไร้กับสามหมื่นห้าพันครับนี่ แดงแดงเข้มเข้มเนาะครับเนาะ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเด้อแม่นี่ ในราคาสามหมื่นห้าพันแม่นี่ตั้งหากด้วยครับเด้อ เป็นงัวแข้งขาคอเขาบดบดครับผม คอเขาดำ คลิปใบหูดำ คอเพิ่นก็ยุกซีไว้ซีไร้แหละครับผมคอเพิ่นนะครับเนาะ นั่นนะครับคอเพิ่น ยุกซีไว้ซีไร้แหละครับผม เงาหางใหญ่ดีนะครับเด้อ เป็นงัวแดงแดงแดงเข้มเข้มเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลแล้วครับนี่ สิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน หนังคอหนังตัว หนังคอหนังทองลึงคอลึงทองนี่ กลมกลืนกันดีนะครับเด้อ ควายสาวแม่นี่นะครับเนาะเป็นตะเบิงอยู่ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิง อยู่ตามตลาดนัดแล้วก็ พามาเบิงอยู่กลางทงไฮ่ทงนา มักแบบใดก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ มักอยู่กลางทงไฮ่ทงนานี่ก็คือ ฮั้วเฉาเย่ารับส่งให้ฟรีครับผม ในราคาที่เปิดไว้นะครับเนาะสามหมื่นห้าพันครับนี่ น้องสาวเนาะครับเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไปชั้นนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปชั้นนี้ครับผมสวัสดีครับ